สวัสดีครับ มื้อนี้ถอยกระทะใหม่ครับมาจะทอดไข่เบิ้งครับ เรามาทอดไข่ดาวกันเลยครับ แบบว่าตรึบอันแน่เห็นไหม กระทะไหมครับ กระทะไหม กระทะไหมครับกระทะไหมทอดไข่ดาวไร้น้ำมัน มาดู โอ้ได้การเลยครับ กระทะซัมฟอร์เมอร์เนี่ยครับ <laughs> ลองดูนะครับ มันจะเป็นยังไงนะครับ พี่น้อง โอ้ได้มองหอยกล่องดีก็ <laughs> เห็นว่าดีเลย ไข่ดาว ไข่ดาว ไข่ดาวอุ้ยฮอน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  เป่าแก๊สจังหน่อย เอา ฮอนครับฮอนฮอนเอาลองเบิ่ง สิเป็นจังได เอา เบิ่งครับเบิ่งพี่น้อง เขาว่า กระทะรุ่นนี้มันสิบ่ติดกระทะเลยเขาว่า รีวิว กระทะไมเออร์ครับ รีวิวกระทะไมเออร์ครับ รุ่นนี้บ่ติดกระทะ โอ้บ่ติดอีหลีครับ เดี๋ยว ฮ้อนซะดีนี่ ดีจริงๆ โอ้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  ฮ้อนฮ้อนฮ้อนใหม่ไปวะ คือเป็นหอมหอมบัดหนึ่ง โอ้ บ่ติดกระทะเลยครับ ดีครับ ของแท้ดีครับนี่รีวิวเลยครับนี่กระทะไมเออร์ ซื้อมาเมื่อนี้นะครับ ไข่ดาวครับ ไข่ดาว ไข่ดาวไร้น้ำมัน เบิ่งครับบ่มีน้ำมันเด้อนี่ ไข่ดาวไร้น้ำมัน ใส่ ว้าว น่ากินจังเลย ไม่ติดกระทะนะครับ เป็นหม้อที่ดีมาก ซื้อมาเพียง หนึ่งร้อยสามสิบ บาทนะครับ วันนี้กระทะทอฝัน หมูจับกับบ่ฮ้อนครับ โอ้ ของเขาดีเลยครับ นี่ครับ ถึงวันที่หกนะครับ ใครจะไปซื้อไปซื้อนะครับ จ้าหมดอดนะครับ โอ้ยฮ้อนฮ้อน
ราคาเต็มมันเท่าไหร่เมื่อไปไม่นอน
ร้อยสามสิบบาทครับ
เต็มมันไหม
อ่า ดู ดูนะครับ โอ้ โอ้ ไม่มีน้ำมันแม้แต่หยดเดียว ครับยางมะตูมเอาอีกเอาอีกจักหน่วย เอาอีกจักหน่วยนะครับ
ปากเยอะ ขอถ่ายวิดีโอด้วยปาก
อีกจักฟองนะครับ โอ้หอม คือขัวไข่เด้ กระทะน้อยครับใช้สวยอย่างดี เอา กระทะน้อยไร้น้ำมันไม่ต้องกลัว ดีอีหลีพี่เจอเบิ้ง เบิ้ง
นี่ยังวะ
เอ้าไข่ดาวไง
อ๋อ
เนี่ยเห็นไหมไม่ติดกระทะ
อีดีเนี่ย
แบบดีจริง ไม่ได้ใส่น้ำมันแม้แต่หยดเดียว
เอาอีหลีปะ
เอ้าโกหกทำไมล่ะคะ
แต่มันสุกดู
เห็นไหมน่ะ
ไปถ่ายคลิปเขา
นะ โอ้ไฟแรงไฟแรง เราต้อง เบาๆ
อันนี้บ่ได้บ่ได้ใส่จักเม็ดเลยแม่นบ่
พอใส่นี่กับว่าติดเลยเอาลงเห็นก็ ก็เป็นแบบนี้ ไฟแห้งกับสีแหมด้วย
บ่ใส่แบบบ่หยดจักหน่อย
ไม่หยุดเลย เราทดสอบไงทดสอบกระทะไง
เรียบร้อย
เขาบอกเห็นไหมเรียบร้อย ว้าไม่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  <laughs> นะ ไข่ดาวนี่ไง ไม่ติดกระทะนะครับกระทะน้อยทอฝันน่ะ เห็นไหม โคตรดีเลยอ่ะ เราต้องเราที่จริงเราต้องตักดีๆนะแต่เราเราไม่ได้เอาตะหลิวมาตักนะ นะเจ้า ไม่ติดกระทะเลย จบการรีวิวเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ